สวัสดีค่ะตีอยู่ที่ 3เคเอ็นพี ยนตกิจสาขาสามโคกปทุมค่ะ ที่นี่เป็นสำนักงานใหญ่นะคะ มีรถมากกว่า100คันไว้ให้ลูกค้าได้เลือกชมกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะตีจะมีอัปเดตรถตู้สวยๆให้ชมกันทุกวันเลยค่ะ เรายังมีอีก2สาขานะคะ มีที่คลอง4แล้วก็จังหวัดอุดรค่ะ ที่เราเพิ่งเปิดใหม่นะคะ ลูกค้าที่อยู่แถวโซนอีสานนะคะ สามารถแวะชมที่สาขาอุดรได้ค่ะ ติดต่อทักทายตีมาได้นะคะ เดี๋ยวส่ง location พร้อมเบอร์ ผู้ดูแลที่สาขา ให้กับลูกค้าได้ติดต่อเข้าไปเลือกชมได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ ว่าวันนี้ตีจะมีรถตู้สวยๆอะไรมาแนะนำกันบ้างค่ะ เราจะมีรถตู้ใหม่ๆเข้ามา ทุกวันเลยนะคะ ตอนนี้ก็มีมากกว่า100คันให้เลือกชมกันค่ะ คันที่จะแนะนำในวันนี้นะคะ เป็น Toyota Commuter ปี 2014 เครื่อง 3,000 เกียร์ออโต้ค่ะ ดีเซลนะคะ คันนี้เป็นสีเทาค่ะ สีเทาหรือสีบรอนซ์นะคะ เดี๋ยวเราพาชมด้านหน้ากันดูค่ะ นี่นะคะ ห้องเครื่องด้านหน้าค่ะ คันนี้ก็สภาพสวยนะคะ อาจจะมีฝุ่นนิดหน่อยค่ะ นี่นะคะ รอยแต้มสียังอยู่ชัดเจนนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆเลยค่ะ นะคะ ไม่มีชนนะคะคันนี้ค่ะ สภาพดีค่ะ ส่วนใหญ่ของเรานะคะ รถของเราจะไม่มีโดนชนนะคะ เราจะ คัดมาเบื้องต้นแล้วค่ะ เดี๋ยวเราพาชมด้านในค่ะ แผงประตูหุ้มหนังแบบมีไฟนะคะ หุ้มหนังทั้งสองด้านค่ะ ดูห้องเครื่องนะคะ ตอนนี้เราสตาร์ทเครื่องอยู่นะคะ เดี๋ยวเราให้ฟังเสียงเครื่องกันดูค่ะ เครื่องดีนะคะ เครื่องดีค่ะ เครื่องดีนะคะ พร้อมใช้งานค่ะ ด้านบนนะคะ จะเป็นแผงควบคุมระบบไฟการทำงานทั้งหมดของตัวรถค่ะ มีหิ้งเก็บของนะคะ หิ้งเก็บของค่ะ มีปุ่มควบคุมระบบแอร์นะคะ ตอนนี้แอร์ระบบปุ่มระบบแอร์จะเป็นแบบใหม่นะคะ 6 speed ค่ะ นะคะ เครื่องเล่นรองรับระบบ Android ค่ะ เชื่อมต่อบลูทูธ Wi-Fi นะคะ คันนี้เกียร์ออโต้นะคะ ออปชั่นนะคะ บันไดมีไฟค่ะ นะคะ ใส่ชุดแต่งให้แล้วนะคะ นะคะ คอนโซลมีไฟค่ะ อันนี้เป็นคอนโซลนะคะ แบบมีไฟค่ะ เป็นอะคริลิกนะคะ ครอบตู้ ครอบ power ไว้นะคะ เพื่อความเก๋ไก๋นะคะ ภายในหุ้มหนังค่ะ อันนี้เป็น หุ้มหนังแบบรีดลายนะคะ เพิ่มความสวยงามให้กับภายในนะคะ เบาะเป็น VIP 9 ที่นั่งค่ะ สีครีมอ่อนนะคะ เบาะ VIP 9 ที่นั่งค่ะ ไซส์ใหญ่นั่งสบายนะคะ เหมาะสำหรับใช้ในครอบครัวนะคะ หรือวิ่งงานได้เลยค่ะ หลังคา VIP ใหม่ทั้งคันค่ะ นี่ค่ะ สามารถเปลี่ยนสีได้ถึง 7 สีนะคะ ทีวีจอสไลด์ 24 นิ้ว สไลด์ไฟฟ้าค่ะ มีลำโพงกลางลำโพงแหลมนะคะ เพิ่มความคมชัดให้กับระบบเสียงค่ะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้น่าใช้มากๆเลยนะคะ ราคาเบาๆค่ะ ฟรีดาวน์ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ แต่ง VIP ออปชั่นครบและแถมฟรีดาวน์ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราพาชมด้านหลังค่ะ อันนี้เรายังไม่ได้ใส่ผ้าม่านให้นะคะ เดี๋ยวเราเพิ่มเติม ผ้าม่านให้ตอนหลังค่ะ นี่นะคะ เป็นเบาะ VIP 3 แถวด้านหลังก็จะมีพื้นที่ในการวางสัมภาระนะคะ ตู้ซับเราลงเป็นตู้ซับอะคริลิกดอก 10 นิ้ว นะคะ ตีครอบลำโพงซ้ายขวาเรียบร้อยค่ะ นะคะ ระบบไฟสวยมากค่ะ นี่นะคะ แอร์ไมโครบัสใหม่นะคะแอร์ไมโครบัสใหม่ค่ะ นี่นะคะ มีเสาหลังค่ะ สนใจนะคะ คุณลูกค้าสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปนะคะตีจะมีลงรายละเอียดไว้แล้วค่ะ ว่าราคาเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่ดาวเท่าไหร่ค่ะ แต่เบื้องต้นคันนี้นะคะฟรีดาวค่ะ เป็น VIP ที่แบบฟรีดาวนะคะ ถ้าเกิดคุณลูกค้าอยากไม่ต้องการใช้เงินออกรถนะคะ ก็แนะนำคันนี้เลยค่ะ ใช้เงินออกรถแค่ 10,000 เท่านั้นค่ะ สนใจทักทายกันมาได้นะคะ คลิกที่ไลน์ลิงก์อัตโนมัติที่ด้านล่างได้เลยค่ะ ถ้าอยากดูรูปเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวตีส่งรายละเอียดแล้วก็รูปเพิ่มเติมให้ค่ะ นะคะ เดี๋ยวดูการใช้งานนะคะ การใช้งานไม่ถึง 200,000 โลนะคะ อยู่ที่ 190,000 โลเท่านั้นค่ะ รถสวยสภาพดีเกียร์ออโต้นะคะ ขับง่ายไม่ปวดขานะคะ แนะนำคันนี้เลยค่ะ เกียร์ออโต้ปี 2014 นะคะ ราคาเบาๆแบบฟรีดาวน์ค่ะ สนใจทักกันมาได้เลยนะคะ